ยัง
บ่เฮ็ดหยัง
ครับ
จังเล่แก้งัวมาอย่าแปลว่ามีเงินให้ค่างัวค่ารถเขาเอาไว้เขาตัวหนึ่ง
นั่นล่ะเขาบอกว่ามันสิบ่ได้ดี
ครับ มาเบิ่งไอ้หมูเพิ่นเลี้ยงหมูนะครับ นี่ก็เศรษฐกิจพอเพียง อันนี้เพิ่งเลี้ยงนะครับ หมายถึงว่าเริ่มเลี้ยงรุ่นแรก
เอาหลายปานใดเลยคือบ่ขายควายให้
หันมาทางนี้หันมาทางนี้แม่นป่าเด้อพุ่นเศรษฐกิจพอเพียง
รุ่นแรก ครับนี่ตรงนี้มาดูหมูก่อนครับ หมูสี่ตัวพร้อมที่จะขายแล้วครับ ตรงนี้ พร้อมที่จะขายแล้วครับ เพิ่นมีหมูรุ่นเขามีอีกครับ หมูน้อยครับ อีกรุ่นหนึ่งอีก รุ่นที่สองนะครับ ตรงนี้เจ็ดตัวนะครับ เพิ่นก็เริ่มเลี้ยงเพิ่นกำลังเลยเริ่มสิเขาเป็นเลี้ยงเป็นฟาร์มน้อยๆนะครับก็บ่เป็นเชิงฟาร์มหรอกคือเฮ็ดเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เลี้ยงหมูนะครับ เลี้ยงหมูแล้วเพิ่นก็สิเลี้ยงปลาเพิ่นว่านะครับ มีฟาร์มปลานี่ครับรุ่นนึงอีกนี่สี่ตัวนะครับนี่รุ่นนี้อีกก็สี่ตัวนะครับรุ่นน้อยๆรุ่นไอ้ครับก็ต้องแยกกันไว้แม่นแม่นหน่อยตัวเขาก็แยกกันเพราะว่าหมูเท้ามาคนละเทียมันกัดกันนะครับเขาต้องแยกออกคันมันก็เป็นคันมาชุดใดก็ต้องบ่ได้ไปร่วมกันครับเป็นโตเท่ากันก็ร่วมกันบ่ได้ครับมันจะกัดกันมันฆ่ากันนะครับฟาร์มเพิ่นกับคอกเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานใดเด้อครับนี่เพิ่นก็เฮ็ดส่ำนี้ล่ะบ่ได้เปลียงพื้นที่นะครับสำหรับหมูนี่บ่ได้กว้างอยู่กว้างนะครับอยู่กว้างบ่ได้ถ้าอยู่กว้างมันบ่ใหญ่มันย่างนะครับมันย่างไปย่างมามันย่างดูมันหมูมันก็เลยบ่อ้วนนะครับ ต้องให้มันพักผ่อนปกติ2 เมตรคูณ2 เมตรนี่มันเลี้ยงได้ประมาณ10ตัวพุ่นเด้นะครับเลี้ยงได้ประมาณ10ตัวครับอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดกว้าง2เมตรยาว2เมตร50นะครับใส่8ตัวพอดีนะครับตัวนี้ครับออกมาทางนี้ครับ นี่ก็มีน้ำนะครับ มีน้ำมีหนองสระมีป่าครับปลาหลายครับปลาหลายหลายครับไปมีคอกไก่นะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อยู่แบบพ่อหลวงที่เพิ่นพาเฮ็ดนะครับบ่ได้ลงทุนหลายนะครับบ่ได้ลงทุนหลายบ่ต้องไปฟื้อฟ้าแบบเฮ็ดเป็นฟาร์มนะครับ นี่ครับมีปลูกผักตะไคร้ข่านะครับข้างๆนะครับ ตรงนี้ทางเข้าออกสบายนะครับมีน้ำเพิ่นก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นหนาแล้งอยู่นะครับหนาแล้งก็ค่อยพัฒนาเรื่องการปลูกฝังนะครับตรงนี้ปลูกฝังพวกข่าตะไคร้ทุกอย่างครับ เพิ่นมาเฝ้าอยู่นี่นะครับหนองน้ำครับตื่นขึ้นค่ำมากอะมีของขายมีเป็ดมีไก่นะครับหลายครับเตรียมสิเฮ็ดฟาร์มอีกต่อนะครับ ตรงนี้เพิ่นก็เตรียมเฮ็ดฟาร์มขยายแบบว่าสิเลี้ยงครบเดือนนะครับ ครบเดือนหมายถึงว่าเลี้ยงสี่ชุด เลี้ยงสี่ชุดแล้วมันสิได้ขายเดือนละเที่ยนะครับ ได้ขายเดือนละเที่ยเฮาก็อาจสิหมุนเวียน หมุนเวียนเอาทุนต่อทุนนี่เลี้ยงไปได้ เลี้ยงไปได้ตลอดนะครับเฮ็ดเป็นทุนต่อทุน เลี้ยงสี่ชุดนะครับ ตรงนี้ก็เตรียมสิเลี้ยงสิเอาแม่พันธุ์เข้ามาครับ แม่พันธุ์เข้ามาตัวหนึ่งตอนเก็บไอ้อาหารไว้ก่อน แต่ว่าแม่พันธุ์เดี๋ยวนี้ ครับจองไว้แล้ว ครับ ไปจองไว้แล้ว แม่พันธุ์นี่จองไว้แล้วก็รอให้คอกมันแห้งก่อนนะครับ คือเตรียมการว่าสิเอาหยังมาล้อมมาแล้วก็เฮ็ดแบบ แม่พันธุ์นี่มันบ่ได้อยู่กว้างหรอกครับ อยู่น้อยๆน้อยๆเพราะไอ้ตัวมันนี่แหละก็เลี้ยงได้ครับ เพราะมันบ่สำคัญนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเพราะบ่อบำบัดน้ำนะครับบำบัดน้ำเสียน้ำขี้หมู เพราะถ้ามันเต็มแล้วเขาก็ได้สูบใส่นานะครับ สูบออกไปใส่นามันสิเฮ็ดให้ข้าวเฮางาม ครับข้าวงาม คือเฮาสิเอาน้ำขี้หมู นะครับเอาน้ำขี้หมูลงไป เข้าไปใส่ในนา นะครับนี่คิดดีครับ คิดดีทำดีนี่ครับ คือบ่สิบ่เฮ็ดแบบเผือฝานะครับบ่แบบบักลงทุนหลายเที่ยเดียวนะครับค่อยเป็นค่อยไป แบบนี้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เพื่อว่า เขามีทุนหน่อยเขาก็เฮ็ดไปหน่อยก่อนนะครับ ก็ขยายพันธุ์แบบ พื้นๆ นะครับเขาบ่ได้เฮ็ดฟาร์มใหญ่แบบลงทุนเที่ยเดียว นะครับ ตรงนี้ก็เป็นป่านะครับหนองป่า ป่าบอดหลายนะครับนี่ ครับ ก็บ่ได้บ่อใหญ่บ่ได้เปลืองพื้นที่นะครับ แต่ก็สามารถมีปลา ไปกินตลอดปีนะครับบ่ได้ซื้อกับข้าว
ไปทั้งพุ่นคอกไปทั้งพุ่นแยกไป
ครับ
แยกออกจาก
แล้วก็มาทางนี้ครับ เพิ่น
ไป
เลี้ยงหมาเพื่อป้องกันหมาตัวอื่นสิเข้ามาบ้านเจ้าของ นะครับ เพื่อว่า บ่ให้มันมาละลานบ่ได้มาเฮ็ด
อย่า
ของนำเฮานะครับ เนี่ย
บ่กัดดอก
ครับครับเอาไปลูกไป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 
ไปลูกไป
ไปไปลูกไปไปครับ
ไอ้บัก
มาด้านนี้เป็นคอกไก่นะครับ คอกไก่นี่เป็นไก่เพิ่นเลี้ยงไก่พันธุ์ไว้แบบไก่พันธุ์พื้นเมือง นะครับนี่ เนี่ยสามารถฟักได้หลายตัวนะครับ มันสิเป็นผสมพันธุ์ในพื้นเมืองประดู่ เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายครับ ตรงนี้คือพอออกมาแล้วนะครับเพิ่นก็มาเลี้ยงไว้ตรงนี้ นะครับเพิ่นมาเลี้ยงไว้ตรงนี้เพื่อว่า สิขุนไก่น้อย ครับขุนไก่น้อยให้มันใหญ่แล้วก็ยังค่อยขาย มันใหญ่ขึ้นมาก่อนค่อยขายนะครับ มีเหยื่อมีหยังให้มันกิน ก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงแบบสมบูรณ์จักหน่อย ครับ ครับมีหมดครับ ตรงนี้ครับ ครับ นี่ก็มีบักพร้าวนะครับ มีบักพร้าวน้ำหอมไว้แต่กิน อีกนะครับ หลายอย่าง นะครับนี่ครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงปลูกข่าปลูกตะไคร้ ครับหลายอย่าง ครับ หน่อไม้นี่ได้กินบัดปีเลยครับนี่ นี่หน่อน้อยแห้งแซ่บ นี่หน่อน้อยๆมันนี่แห้งแซ่บเนี่ย เอาไปทุบๆนะครับ แกงคือแกงหวาย แซ่บพวกนี้ ครับ สามารถขายได้คือกัน นี่ครับไก่แม่พันธุ์เพิ่นเพาะไว้แล้วนะครับ หลายนะครับ แบบเศรษฐกิจพอเพียง ไก่หลาย โอ้ ครับ ถ้าไผ อยากเฮ็ดนะครับ อยากเบิ่ง ก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับพิกัดนี้อยู่บ้านโพร้อยต้นนะครับ อยู่บ้านโพร้อยต้น ตำบลโพนทอง อำเภอโพนทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ครับ แค่นี้ครับ อันนี้เป็นไอ้พวกซ่อมเครื่องมือใส่นะครับ ซ่อมเพื่อเครื่องมือใส่โดยที่ว่าเป็นสร้างเจ้าของมันสร้างเอง นะครับ เก็บรื้อออก อันไหนขายได้ก็ขาย นะครับ เป็นแบบ เฮ็ดขาย ขายเหล็กขายหยัง เป็นเสี่ยงกงก็ได้ครับยินเตียงเขามาได้ซื้อได้เลย นะครับ มาอยู่ที่บ้าน ว่าเป็นเท่านั้นครับ ตรงนี้ก็มีฟาร์มไก่มีคอกไก่อีกหลาย ครับ มีคอกไก่
จะอยู่เนาะ
มันก็มีหลาย
ไอ้บัก พูดนะแดงขึ้นในแง่
ครับ อันนี้เป็นไก่ชนนะครับ ไก่ชนเป็นไก่ชนไก่ตีเป็น นะครับหลายขึ้น ครับ ผู้ใดสนใจก็ เข้ามาเบิ่งนะครับ อยู่บ้านในพ่อน้ำนะครับพ่อน้ำ นะครับบ้านผู้ลอยต้นนะครับ นี่เป็นเลี้ยงไก่พันธุ์ ครับ ไก่ชนไก่ตีนั่นแหละครับ นี่ครับหลาย ผู้ใดสนใจเข้ามาเรียกได้เลยนะครับ เรียกซื้อเพิ่นขายคือกัน ครับตัวน้อยตัวใหญ่มีหมดนะครับ
หาไว้เบิดแล้ว
ครับตรงนี้ครับ
ยามเจ้า
นี่แหละครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อยู่ ทงไฮทงหน้านะครับเพิ่นก็มีครบหมดละ นะครับ ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้จักปีแล้วครับ
4 ปีนี่
4 ปีเนาะมาเฮ็ดมา ฟื้นฟูไฮ่นา
เป็นป่าเบิดนี่
เฮ็ดเป็นเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ตรงหน้านี่ นะครับเพิ่นมาอยู่4 ปีเนี่ยเศรษฐกิจเพิ่นดีขึ้นครับมีเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยง ทุกอย่างปลูกกล้วยปลูก บักบวงบักสีดากล้วยครับหลาย นับว่าถ้วนหมดแล้วครับ หลายอย่าง เพิ่นก็สนใจเรื่องเกษตร เกษตรดีครับ เรื่องการเกษตร บ่ได้ซื้อหรอกครับ แนวอยู่แนวกินหมากไม้หมากไหล ตามฤดูกาลเลยนะครับ ตามฤดูกาลเลยครับ
กินเด้อ กินเด้อ ให้มันกินเด้อ น้ำนั่น
ครับ คลิปนี้ล่ะ ผู้ใดเห็นแล้วนะครับ เข้ามาเบิ่งได้นะครับ ช่องฮีโร่สายบุญนะครับ พามาเบิ่งพี่น้องครับ ทางนี้บักพริกบักเขือนะครับ มีหมดนะครับ ตรงนี้
ไปยามไม่เยอะอื้อก่อน
ครับ
อันต้นลำไย
ครับ ลำไย ลำไยก็กำลังจับลูกนะครับ ถ้ามันเป็น คือมันบ่ได้กินบ่หมดเนี่ย จะขายพร้อม ลำไยพันธุ์ดีนะครับ ขายได้ กินได้เลยครับ คลิปนี้ขอจบลงแค่นี้นะครับ ถ้าผู้ใดเห็นแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้นำแน่นะครับ ของพี่พ่อใหญ่ฮีโร่สายบุญนะครับ ของพ่อใหญ่ฮีโร่สายบุญ สวัสดีครับ